จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีกับอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุมผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซูมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้
สวัสดีและสวัสดีเอาไป
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา แม่นเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีกับอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุมผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซูมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซูมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นน้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้
เป็นไงครับผมสวัสดีและสวัสดีก่อนทักทาย
สวัสดีค่ะน้องบิวปาลิตาสมสุขไหทองคำนะคะ
โอ้น้องบิวนี่มาจากอำเภอ
มาจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
มอใดมอใดมอใด
อยู่ม.1กำลังจะขึ้นม.2 ค่ะ
ม หนึ่งจะขึ้นมสองตามด้วยน้อง
สวัสดีค่ะ ต้นหลิวไหทองคำนะคะ ตอนนี้ อยู่ม.2จะขึ้นม.3ค่ะ แต่ว่าถ้าตามอายุจริงๆแล้วก็อยู่ม.2นะคะ
ไม่เธอคือเลี้ยนยอกตัวเนี่ยเลี้ยนลัดตัวเนี่ยเธอสอบเทียบเอาดิเธอสอบเทียบ162ใคร162เท่าไหร่สูง
164
164บ่โอ้สมพ่ออันนี้นะครับแค่มสองนะครับก็จะไปลุยคอนเสิร์ตด้วยกันหลังจากนี้ character ดีไหมครับ character เรามีโปรเจกต์ที่จะ เสริมดังให้คุณอย่างเร็วนี้นะเร็วๆนี้นะครับผมคือมาไหถึงไม่ดังแต่ก็ได้ดังนะเราสัญญาว่าเราจะ modify ให้คุณบิวนะครับ